เอ้ยไม่แต่แมปหลักว่ะปอนมันเนี่ย
เออดีแล้วให้แบบหลักทั้งวันแหละ
มันช่างดีแสนดีแบทแมนอยู่บ้านยาไล ยาไลยาไลยาไลอะ How you like that กูลงไปเปิดก่อน How you like that โอ้โห กระตุย
โอ้ ไม่มีสตรีเด็กบันเทิงกูแล้วมึงเอ้ย
<laughs> นอนเหรอ
ไม่น่ามันไม่ใส่มา
กล่องม่วง โอ้ยบักตูดใหญ่ บักเดวิดบักตูดใหญ่ ไปบ้านใหญ่แล้ว กูอยากให้มันมาไล่กูอะ เปิดกล่องกันเลยทีเดียว เอ้าตรงนี้ปกติจะมีเครื่องนึงอ๋อนี่อยู่ตรงนี้
หลอนตู้เลยโดนตันตู้ทีเดียวหลอนเลย มีทานา
อุ้มล็อกเครื่อง หมดแล้ววะของไม่ค่อยดีเลย อุ้ยเบ็ดเม็ดเลยเหรอ ฮะ ใครอยู่โอ้โหโดนแล้ว
ผมผมอยู่ผมอยู่
ฟีดฟีด โอ้โห
โอ้โห
ขวานเล็กตามด้วยขวานใหญ่ อุ้มได้ป่ะน่ะดึงดึงนี่ เปิดไปสองกล่องแล้วว่ะกุญแจไม่มาแล้วคือหมดโปรแล้วจริงๆว่ะ เฮ้ย แล้วทำไมมึงเพิ่งดึงอ่ะเพิ่งลงเดินตามตูดไปเหรอ
ใช่
เวรกรรม มันขึ้นมายังอ่ะเออขึ้นมาสอง
มีหัวหมูมีทานามัน มันมีแต่หน้าต่างแต่มันไม่มีไม้ให้พับ
เสร็จดีครับมีหน้าต่าง อีกกล่องนึงน่าจะอยู่กลางทุ่ง โหแล้วเบสเมนต์มันดึงยาก
เหมือนโซนนะ
อะไรวะ เพื่อนอีกคนอยู่ไหน
อยู่ไกลๆนั่ง ทำอะไรไม่รู้นั่งโง่
กูโดนต่อแล้วช็อตเนี้ย กลับไปหามึงวะ
ๆกลับมา เฟสสอง
หมดกำลังปะเฮ้ยเฮีย เสีย timing
ไม่มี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 
มันเอาไอปอนวะ เมื่อกี้มึงเข้าเฟสสองยังวะ
เฟสสองแล้ว
เฮียเอ้ย ย้วยวะ มึงเห็นรอบหน้าบ้านใหญ่ปะตรงนั้นน่ะวนได้ เอ้าฉีกมาทางนี้เฉย เอาเร็วเร็วเลย
โอ้โคตรโซนเลยวะเป็นตัว
อุ้ม
ผ่านไปเลย
กลัวทางหลัง ไอ้เหี้ยไม่กลัวนี่หว่า ปั่นไม่ได้ ล็อกทั้งแมปเลยเหรอวะ
สุ่มล็อกหรือเปล่า
ทั้งแมปอะกูเห็นเนี่ยสามสี่เครื่องอะไรที่วิ่งผ่านมาเนี่ย เป็น perk ที่โคตรปั่นเลย perk เนี่ยเฮ้ยแต่แขวนมึงปุ๊บมาหายคลายเลยนะ มันคลายเลยอะพออันนี้แล้วน่าจะมี บาร์บีคิวด้วย อืม แจ็คแบบแจ็คตกบันไดอะครับ
โอ้โห ดิวิดคิงมี perk เดียวตายยาก
เพิ่งซื้อมาเล่นวะ
น่าจะนะ แรงสิบสามอ่ะไม่ไม่น่าจะ นี่เท่าไหร่
รอบใหญ่ไปหน่อยวะ มึงอย่าตรงนี้กูว่าเปวะ กูว่าเปวะเล่นกับกูไหม โว้ยเอ้ย อ้าวเฮ้ย กลัวไม้เฉย ไอ้เหี้ยมึงทำอะไร มึงทำเหี้ยอะไรไอ้เดวิดไอ้เปรตนรก อุ้ยเหี้ยกูสาจะแอบนะ <laughs> ตลกว่ะไอ้เหี้ย ไม่มีหมดกำลัง
เพื่อนปั่นสอง บัลลังก์
ไอ้เหี้ยติด พับไม้ไม่ได้ เออ เก็บไปเล่นตอนเพื่อนมาดึงดีกว่า คุ้มอยู่ เราก็เพิ่งทีแรก โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วอยู่ด้วยกันสองคนเลย เนี่ย easy ชิบหาย จูกันไม่ได้เวลาหน่อยดิแม่งจูกันไม่ได้เลย บ้านเล็กก็ยังเล่นได้นี่หว่า กูเล่นเอง ไปปั่นไฟเดวิด อย่ามาเซาซี วิ่งล่อเลย
หลุมอยู่แถวคอกหมูนะ
รู้ได้ไงวะ
เพราะเดวิดมันเดินผ่านมาพอดีทางนั้นอะ
เดินตามตูดต้อยๆเลย เอ้ามึงปั่นอยู่บ้านเล็กเหรอไอเวนเออ เรียบร้อย ตอนนี้เอากู เพื่อนอยู่ไหนกันแน่วะเนี่ยกูไม่รู้
อยู่ในแถวแป๊ดเทพอ่ะ
ทันป่ะมึงว่า
ฮะ กระต่ายเดินช้า
เดินตามสู่กูต้อยต้อยต้อยเลยว่ะมึงว่า
เก้าสิบละ เราหรือเราหรือ
<laughs>
<laughs> เสร็จละ
ว้าว
เปิดออกชัวร์ตามสเต็ป
ไอ้สากเอ้ยแม่งนงวัง
ร้อย ทอง
ไปเพื่อนไปโอ้โหมึงดูมันออกแบบไม่ได้สนใจเฮียอะไรเลยอ่ะ
เออไร้ปานีเลย
ผมแบกโอ้โห
เจ็บใจ
คือผมแครี่สุดๆแล้วอ่ะ อ่ะเต็มที่เลยเพื่อน
เคลียร์แบบเคลียร์แบบ
เคบับกูเฉย ว่ามันดีใจแล้วแหละว่ามันรอดอะ เว้ย โดนกูไปเยอะอยู่